สวัสดีค่ะ Jintara Poonlarp ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
เย้
ผู้ใดขี้ได้
เย้
สวัสดี
ค่ะออมแอมเพชรบานแห้งค่ะ
นี่มื้อนี้เข้ามาไทยกับพี่กันครับพี่น้อง กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
วาสนากาดำ
วาสนากาดำครับพี่น้อง คุณแม่บอกว่ามาเป็นพระเอกให้แน่ว่าสั้นนี่แต่เราเป็นพระเอกว่าสั้น
ไม่ได้บังคับเด้อก็ว่ากันนิดนึง
ไม่มาก็ไม่ได้เพลงของคุณแม่นะครับ ผมวาสนากาดำ
วาสนากาดำ
อุ้ยชื่อเพลงแหม
ตอนแรกๆกับลูกไส้หลาบถึงมาลองน้ำลูกไส้หลาบแบบป่วย
เปียแปะแปะแปะเป็นเปียดอยู่
คุณแม่ก็เลยได้กาดำผู้เดียว ดินเดียวฝากในเด้อตา
ครับ
วันนี้มีน้องออมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับเกียรติแสดงเป็นนางเอกให้ แล้วก็น้องนุ่นดำดงนะคะ ก็แสดงเป็นนางเอกเหมือนกันฝากไว้ด้วยค่ะ ที่เขียนหน้าอย่างนี้คงจำได้
ครับ
ตำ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 ลงตำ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 แต่จะมาลุกมาขึ้นแทงเถินกับบ่ไหวอายบ่ไหมก็ใจลงมาฮอนฮันแล้วฮันก็ฮันฮันแล้วฮันฮันแล้วฮันก็ฮันลงตำตำ
ไปก่อน แฟนเข้ามาแล้ว แฟนเข้ามา มองที่ค้างมองค้างไว้เลยแล้วก็แบบ น้อยใจเซ็ตมา พักได้เลยนะ
โอเคครับ
พัก
เดี๋ยวขอผ่าน
ผ่านอะไรจ้ะ ทีแรกผ่านอะไรเออเกิน เอาแม่มาเลยค่ะ หนูเช็ดไปก่อนนะนุ่นนะอย่าพึ่งนะ
สักครู่นะครับสักครู่
เก็บมาแล้วเก็บแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านอะไรนะที่ขึ้น
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแม่กลับไปใหม่ค่ะ ขอโทษทีค่ะแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้น้องนุ่นน้องนุ่นไม่ต้องโยกตัวไปข้างในเดี๋ยวน้องพี่บิ๊กว่าเรานี่นะแป๊บนึงนะคะ
อีกทีครับ
ขอโทษทีนะบิ๊กเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณเธอมองกลับมาหาน้องเหมือนเดิมเลยนะกลับมองกลับมาหานุ่นออมแอมหลบก่อนนะคะ
Action
นุ่นมองเขานุ่นมองเขาก่อนยิ้มเขินอ่ะเช็ดหนูเช็ดเลยหนูเช็ดทำงานเลยบิ๊กหันหน้ามองกลับมาหานุ่นอมยิ้มนิดนึง เออ ทำงานไปเออ ทำงานไปเลยบิ๊กโอเค
แอมเข้าได้เลย
โอเคแอมมาออมแอม อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะนุ่นเดี๋ยวพี่ให้นุ่นหยุดนะ นุ่นหยุดนุ่นมองเลยมองค้างเลยไม่ต้องทำอะไร น้อยใจกลับมาทำงานต่อ โอเคครับได้ โอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอกว้างขึ้นนะครับ
อ่ะ เอา
Action
เดินไปครับไปแล้วนะ
ไม่ได้เข้าหรอกยังไม่เข้าก็พอ
ดีครับ
ยื่นมือ
ดีครับ
หนูมองมือพี่บิ๊กมองมือตัวเอง จับเลยบิ๊กจับเลย
พี่บิ๊กก็เลย
จับเลย
จับมือน้องขึ้นมาเลยครับ
ไม่ เออเอาเช็ดมือ บอกกันแน่ว่ามันละครใบ
เจ้าเหลียวว่าบ่ได้บอกอย่างกูบอกเนาะ
เอาไหมว่ากันแน่กูก็ว่ามันละครใบเนาะ
ความอีดีความอีดีบ่นี่
เอาอันนั้นเอาไว้อย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวต่อช็อตเลยครับ
เดี๋ยว
แม่นบ่
ต้องช็อตอันส่งมาใหม่ส่งมาใหม่
F F F F
เอาใหม่ครับ
เอาบัดนี้หัว
ละครใบมา
โอเคครับต่อเลยนะครับ
ต่อที่ช็อตนี้เลยก็ได้มาเข้ามาบิ๊บ
อย่างนี้ทีแรกเธอเดมือก่อน น้อง เดมือให้น้องแล้วน้องมันเลยมองมือก่อนแล้วก็มองเธอ
พูดละเออข้างหลังพูดละ
แล้วเธอก็แบบ ดึงมันขึ้นมาเลยสินะพอดึงมันขึ้นมาก็จังจกอ่อนขาย่วนข้างล่างนี่เห็นมันเช็ดมือเช็ดมืออย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเราน้องเขาก็หยิบมาแล้วก็เช็ดแล้วก็ยิ้มเขินของมันคนเดียว สั่งเฟรนช์ฟรายเนี่ยค่ะพี่จานหนึ่ง จ้า
เดี๋ยวแท็กเข้ามาอีกใช่ แท็กเข้ามาครับ
ไม่ติดนี่อ๋อ งั้นเอามันลงมาแล้วยิงตรงเลยเดี๋ยว ขับไปแบบตรงเข้าไป แป๊บนึงนะ ครับ
อันนั้นหลอกหลอกก็ได้ครับประมาณนี้
เออทำท่าหลอกหลอกมันประมาณนั้นครับโอเค นะประมาณนั้นครับหลอกหลอก
เร็ว ซุ่มซ่ามมาก
ยื่นมาฝั่งทางโอเคครับ
อ่า
เอากลับขึ้นมานิดนึง
ประมาณนั้นครับใช่
ครับประมาณนั้นครับ
วางเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ โอเคครับ ว่า speed ครับ3 2 1 action
มา
ก้มถอยนิดนึง
ขึ้นเร็ว มาแล้ว มา
อ่าผมจับเลยครับ
มาลุกขึ้นมา เร็ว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 
โอเค
ซุ่มซ่ามจัง
อ่า
โอเคครับ
โอเค
กระดูกดัง
ผ่านไหลน้องนุ่นไปที่บิ๊กครับ
โทษนะครับ
เดี๋ยวในช็อตที่ยืนแล้วจะยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าต่อทีละช็อตเอาวาง <laughs> พื้นก่อนก็ได้ แล้วก็ทำท่าก้มเก็บเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พร้อมมาก ที่นั้นด้วยเพราะว่าตอนแรกยืนฝั่ง
อืม ประมาณนี้อยู่
ออกมาเลย ออกแบบเห็นบิ๊ก
เล่นเดียวได้เลย
นั่งเลย
กินเขาไป กินเขาให้เขามากินนะ เป็นฝ่าย กินแบบอาชีพมึงแล้ว
ออมแอมก็รู้ว่าตัวเองมีความผิดทำเป็นหลบสายตา เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย
มันกินไปยังอยู่ กินเลย
โอเคออมแอมกินเลยไปเนี่ยอ๋อรู้ว่าเออตัวเองทำผิดแล้วแหละ ทำเป็นยิ้มเจือนๆให้พี่เขา
มาแล้วใช่ไหมครับโอเคงั้นคิมไปก็เอาแบตโดรนชาร์จหน่อยนะ
โอเคครับ
เอากุญแจกับพี่หมิวไปด้วยเผื่อ
กล้องครับ3
รถมา
2 1สองสาวมองพระเอก สองสาวหันมองพระเอกพร้อมกันโอเค1 2 3สองสาวมองหน้ากัน ขิงขิง อ่า มี moment อะไรอยากได้ไหม
ห้ามหัว
แล้วแต่พี่เลย
เยี่ยมตามาก
โอเคครับพี่
แม่ช็อต feel มาก
โอเคแม่เต้นตรงนี้ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ ระวัง
เอารางวัลที่หนึ่งจริงนะหนูพูด
แม่ระวังฝนมันตกกันล่อง มันโอเคได้มันเป็นรูแต่ว่าก็ได้ แม่เหยียบตรงกลางเลยก็ได้ค่ะ
โอ้ยจะไผเป็นจินตลาดอกวันนี้เอาวิดีโอ
เดี๋ยวนะ
ว่าจะผู้ใดเป็นจินตลา
มื่อนี้ตัดสินใจตัดผมค่ะ
ป้าผู้ใดเป็น Jintara เธอก็สวยจังเลย
เป็นจินตละคนที่สองค่ะแตงโมแตงโมแตงโมค่ะ
ป้าผมเธองามก็ผมฉัน
วันนี้
คือแหวก
ตัดผมค่ะ
เอามันคือแหวกว่าเศร้า
เอาแม่
สวยไปใส่เหล่านี้น่ะ
ไหน
ไอ้โนสิได้เคียงผู้อายไอ้โนสิได้เคียงผู้อายอิจฉาเขาหลายแนวเฮามันต่ำต่ำต่ำตะกลมลงต่ำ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 ตะกลมลงต่ำต่ำไอ้โนสิได้เคียงผู้อายไอ้โนสิได้เคียงผู้อายอิจฉาเขาหลายแนวเฮามันต่ำต่ำต่ำตะกลม ไอ้โนสิได้เคียงผู้อายไอ้โนสิได้เคียงผู้อายอิจฉาเขาหลายแนวเฮามันต่ำต่ำต่ำตะกลมลงต่ำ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 ตะกลมลงต่ำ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 กะเตียลงต่ำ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 กะเตียลงต่ำต่ำต่ำกะต่ำกะจันว่าลูกบอกถึง
พี่เจนครับ
ไม่อย่างนี้
อันท่านบ่มีเวียกอันมายกอันนี้ซอยผมนะครับอันยกขึ้นไปพูดไหมครับ
โอ้ยสิตายสมบทสู โอ้ย
นี่ไหมครับ
เฮ็ดงานกับเมียเหรอเป็นหยังจะบ่ยกเองทีมงานไปใส่เบิด
เบาๆนึงนะครับนี่
ใส่เบิ่งกันน่ะ โอ้ ยังบ่ทันยก ป๊าดทีมงานน่ะเพชรก็ขี่คานแท้ เดี๋ยวเบิ่งกัน มันหนักอีหลี เอาทีมงานน่ะเพชรไปใส่เบิด
คนพากันไปหมดเลยเด้อครับยังแต่ผมนี่อยู่นี่แหละ
เป็นอย่างเธอก็จะบ่ให้เขาหามซอยวันเถอะ
อ๋อฝากได้ด้วยจ้ะ
เอามาพอดีเจ้านายเจ้านายค่ะ
เป็นยังมามาแม่ เฮ้ยเอ้าพี่จินขนของช่วยหน่อยนะคะขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
น้ำเพชร ยางเบิดมือแล้วได้เอื้อยนั่นเป็นอย่างคือบ่คนเอาวันเถอะขี่ข้างขี่คันอย่าไปใส่เด้อน้ำเพชร ก็สิคนให้เพิ่นเพราะว่าบ่ได้จ้างเงินเพิ่น
ไปเดินเลยค่ะไป
โอ๊ย
หนักอีหลีด้วยแม่